สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนทำเค้กช็อกโกแลตกันค่ะ สูตรนี้นะคะเราไม่ใช้เตาอบ ไม่ใช้เครื่องตีค่ะ แต่เราจะทำกันในเครื่องปั่นนะคะ ใครมีเครื่องปั่นน้ำผลไม้นี่ใช้ได้สบายมาก แล้วเค้กที่ได้นะคะก็นุ่มมากๆ นี่ค่ะ จะให้ดูนะนี่ความนุ่มของเขานะคะ นุ่มเด้งแบบนี้เลย แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ให้เรามาเตรียมส่วนผสมได้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครนะคะจดไม่ทันเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงค่ะ มาเริ่มจากไข่ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะตอกไข่ใส่ถ้วยก่อนแล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ ให้เราตอกแยกนะคะ เพราะบางทีไข่ที่มาจากตลาดเนี่ยบางทีเขาก็จะมีไม่สดบ้าง มีเสียบ้าง จะได้ไม่เสียไปพร้อมกันทีเดียวเนาะ ตอกแยกดีที่สุดค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลตามลงไป แล้วก็น้ำมันค่ะ วันนี้เราใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ สำหรับตัวน้ำมันใครจะใช้น้ำมันตัวไหนก็ได้ยกเว้นน้ำมันปาล์มค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้ จากนั้นก็ปั่นส่วนผสมทั้งหมดรวมกันค่ะ ปั่นส่วนผสมของเรานะคะ ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ จากนั้นก็ นำมาใส่ถ้วยไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักตัวนี้ไว้ก่อน เราจะมาร่อนแป้งกันค่ะ เราจะใส่แป้งเค้กนะคะ ลงไปในกระชอนตาทีแบบนี้ตามด้วยผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ จากนั้นก็ร่อนส่วนผสมทั้งหมดรวมกันเลยค่ะ พอเราร่อนแป้งของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งที่ได้เนี่ยไปทยอยใส่ลงไปในส่วนผสมแรกนะคะ ที่เราปั่นรวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทยอยใส่ลงไปสามรอบนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เขาเข้ากันดีก่อน แล้วก็ค่อยใส่รอบต่อไปลงไปนะคะ ถ้าเราใส่ลงไปทีเดียวส่วนผสมเขาจะเข้ากันยากค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปแบบนี้นะ พอเราใส่แป้งลงไปหมดแล้วก็ผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ทยอยใส่ตัวนมลงไปค่ะ อันนี้เป็นนมจืดนะคะ สำหรับตัวนมใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะ อันนี้เป็นนมอุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นค่ะ ทยอยใส่ลงไปสองรอบนะคะ รอบที่สองเนี่ยให้เราเติมตัวกลิ่นวานิลาลงไปด้วยประมาณหนึ่งฝาหรือหนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนึงค่ะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมเนี่ยไปใส่พิมพ์กันค่ะ วันนี้เราใช้พิมพ์ขนมปังปอนแบบนี้นะคะ ขนาดแปดนิ้วค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วพิมพ์เลย ทาด้านข้างด้วยนะคะ เพราะว่ากันเขาติดเวลาเขาขึ้นฟูเนาะ เวลาเราเอาไปอบในหม้อนะคะ จากนั้นก็วางกระดาษไขแล้วก็ทาน้ำมันอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วก็นำส่วนผสมที่เราผสมไว้ลงไปนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย เกลี่ยเกลี่ยหน้าให้เสมอกันนิดนึงค่ะ เคาะสักนิดนึงนะคะ ให้ตัวหน้าเขาเสมอกัน จากนั้นเราก็นำตัวช็อกโกแลตชิพค่ะ โรยด้านบนเลย สำหรับตัวช็อกโกแลตชิพนี่ก็ตามชอบเลยนะคะ โรยตกแต่งหรือใครจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ นำหม้อนะคะที่จะใช้อบเค้กเนี่ยมาวอร์ม ห้า นาทีนะคะ ด้วยไฟอ่อนสุด พอครบ ห้า นาทีเราก็ใส่เค้กของเราลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝา เดี๋ยวเราจะอบเขาด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา สี่สิบ นาทีค่ะ พอครบ สี่สิบ นาทีนะคะ เราก็เช็คสุกนะคะ เอามาจิ้มฟันจิ้มลงไป ไม่มีของเหลวติดมา เค้กของเราสุกแล้วค่ะ ปิดไฟยกเขาออกจากความร้อนได้เลย ใช้มีดนะคะ แซะด้านข้างนิดนึง เผื่อว่าตัวเค้กของเราจะติดกับ ตัวพิมพ์นะคะ แซะเบาๆก็พอค่ะ นำออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เค้กของเราฟูน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขายังร้อนๆอยู่นะคะ คือนุ่มมากๆเลย เค้กอันนี้เย็นตัวลงแล้วก็ยังนุ่มเหมือนเดิมนะคะ นุ่มเหมือนตอนร้อนๆเลย ทานตอนไหนก็อร่อยค่ะ นี่สำหรับคนที่อยากทำเค้กเป็นมือใหม่นะคะ ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย สูตรนี้ค่ะ ทำง่ายมากๆ แล้วปั่นในเครื่องปั่นแค่หนึ่งนาทีเอง แค่มีเครื่องปั่นก็ทำเค้กได้แล้ว นี่เนื้อฉ่ำมากๆเลยค่ะ นุ่มสุดๆไปเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ